สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ไปเที่ยวต่อเด้อ <laughs> วันนี้ก็สิไปเที่ยวกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเงินนำเด้อทุกคน อันนี้ก็สิย่างไปแล้วก็สิเดินไปเนาะเพราะว่าประหยัดงบ งบก็ใช้ไปเบิดแล้ว ใช้ไปเบิดแล้วทุกคนบ่มีงบแล้วก็เลยเดินเอา นี่อันนี้ก็ย่างไปกับพ่อใหญ่วันนี่ล่ะ <laughs> ย่างไปกับพ่อใหญ่วันนี่ล่ะทุกคนเอ้ยนี่พ่อใหญ่วันก็จักอีหยังจักพายหยัง กระเป๋าเป้บักใหญ่ๆเลย ทุกคนทุเรียนเด้อ อันนี้150เด้อพี่น้องเอ้ย100พี่น้อง
แม่นบ่นั่นเลย
100เนี่ย กินกับบ่เบิดดอก
แม่นบ่แม่ค้าเรา
แม่นแล้วเนาะเขียนไปเจอไปเจอ เงาะโอ้ยเงาะโรงเรียน ไป ไป มาฮอดสวนเลยพี่น้อง โอ้ยเมื่อยแห้ง กว่าสิมาฮอด ให้เบิ่งภาพบรรยากาศรอบๆเนี่ย โอ้ยเมื่อยอีหลีฮ้อนก็ฮ้อน ไปหากินมาทุเรียนก่อน เนี่ยอันนี้ก็สิเป็นสวนสาธารณะเด้อ เอ้ามันคือหยวบว่ะ เนี่ยก็คือเขาเปิดแต่เช้าเลยทุกคน คนก็เขาก็จะมาวิ่งยามมื้อแลง ไป ตรงไปทางไหน โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนแท้พี่น้องเอ้ย บ่มีงบก็เลยเดิน เดินก็ไกลแห้งอีหลี โอ้ย อันนี้ก็สิเป็นสวนสาธารณะ ก็สิหลายแห้ง เอ้าพ่อใหญ่ก็ไปนู่นล่ะ อ่ะไปนำพ่อใหญ่ก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ นี่ทุกคน มันคือใจจะเที่ยวดิ นี่เขาเจ้าก็สิมาเที่ยว ยามวันยงวันหยุดนี่ เอานาฬิกา นี่แหละ เวลานัดกันมาหากันบ่เจอก็สินัดนี่นาฬิกา นาฬิกาของเรา เฮ้ย นั่งใส่วะ นั่งใส่ ไปนั่งอยู่ไสเลย ฮ้อนเด้
ของ
อยู่ไสก็เห็นเบิดแหละ ทุกคนเอ้ย กินไปจนจะเบิด จะลืมถ่ายคลิป มันสุกเกินทุกคน อยู่ทุเรียนบ่เป็น ทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ ผู้ใดอยากได้อันข้าวปุ้นแห้งก็รอก่อน ผู้ใดอยากได้ปลาร้าก็สั่งได้